สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนซีรีส์ไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเสนอเอ่อนำเสนอเป็นรถตู้กันบ้างนะคะ สำหรับ TOYOTA COMMUTER สองจุดแปด จี แอล คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หน้ายาวเกียร์ออโต้นั่นเองนะพี่ๆนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หากใครสนใจ นะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีเนาะดาวหนึ่งแสนนะคะคันนี้ เอ่อต้องบอกก่อนว่าหน้ายาวที่ร้านนะคะ มีตั้งแต่ราคาเริ่มต้น เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน สำหรับเกียร์ออโต้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะคะพี่พี่ขาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ เผื่อใครสนใจอยากได้รถตู้เอาไปใช้งานภายในครอบครัว หรือเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ จดประกอบการรับส่งนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ มีให้เลือกเยอะนะคะ ถ้าใครที่ต้องการทำป้ายเหลืองก็สามารถแจ้งได้บอกได้นะคะ เรามีในส่วนของไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองให้ด้วย สนใจแล้วยกหัวน้องบินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม ค่ะ หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะคะ ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ รองรับทุกอาชีพเลยค่ะพี่บี สำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้นะพี่นะ ใกล้จะถึงหน้าไฮแล้วนะคะ อยากได้รถใช้ด่วนทักหาน้องบีนได้เลยนะคะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของหน้ายาวออโต้คันนี้กันค่ะ คันนี้พี่จะได้ไปในส่วนของฝ้าเพดานแปะ วี ด้วย แล้วก็จะได้แอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ หน้ายาวก็ ไม่ต้องเอ่ออธิบายอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าในส่วนของห้องเครื่องเขาจะไว้ แยกเอ่อยกมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ คันนี้ห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้า หน้ายาวก็กำลังเป็นที่นิยมนะ ตอนนี้นะคะ บอกเลยกำลังเป็นที่นิยม ดวงไฟด้านหน้าก็เป็นฮาโลเจนนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเรียบร้อย ก็ใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ขับสบายนะ อย่างที่รู้กันนะคะ พี่ๆค่ะ ลูกค้าบอกกันเยอะว่าหน้ายาวเนี่ยขับทางไกลสบายมาก นะ บอดี้ตัวรถคันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีขาวสีบรอนซ์มีให้เลือกเนาะทางร้านนะคะ มีให้เลือกสองสีเลย นะคะ ในส่วนของยางเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางยูโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ล้อแม็กก็คันนี้แต่งแม็กให้สี่แม็ก นะคะสี่ล้อเลย เป็น แม็กขอบสิบ หกเนาะคันนี้นะคะ ตัวโช้คคลิปลงคลิปล็อกอะไรก็คือ ของเดิมนะคะพี่ๆค่ะใช้งานได้ปกติ ในส่วนของกระจกมองข้างก็ดีไซน์สีเดียวกับตัวรถนะคะตัดสลับสีดำด้าน มีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะติด มาในตัวเลยนะก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่อีกหนึ่งจุดนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของ auto alarm มีมาให้นะระบบแจ้งเตือนนะคะหรือสัญญาณการขโมยนั่นเอง สัญลักษณ์มอกนะคะสัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่กระจกแท้เดิมนะคะติดฟิล์มใหม่ค่ะพี่พี่ จกเดิมนะคะกระจกเดิมแต่ติดฟิล์มให้ใหม่เนาะ ในส่วนของแผงประตูนะคะก็จะดีไซน์เป็นสีดำด้านติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ขวดน้ำวางแก้วน้ำอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นลำโพงนะคะหัวนงหัวน็อตก็ยังสีเดียวกับตัวรถอยู่ไม่เคยผ่านการถอด ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำเนาะ ในส่วนของ control ด้านหน้าก็จะดีไซน์สีดำตัดสลับกับสีเทานะคะคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะแปลงหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบสามก้านนะคะ พวงมาลัยสามก้านธรรมดาเนาะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะพี่พี่ขาคันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยเลยนะ บังแดดก็ยาวๆนะคะ แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยเลย เบาะใหญ่เบาะกว้างนั่งสะใจในส่วนของเบาะก็จะเป็นสีเทานะพี่เนาะ แอร์ก็จะปรับได้นะคะอยู่ตรงนี้นี่เองตรงนี้ก็จะไว้ใส่สิ่งของอะไรได้นะคะในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะ อาร์คเดิมโครงสร้างนะคะสวยๆเนาะ ขอบยงขอบยางสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดน็อตเดิมนะคะตัวอักษรคมชัดอยู่เลยสปงสปาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ใครที่สนใจอยากทำป้ายเหลืองแจ้งก่อนนะคะแจ้งก่อนจัดไฟแนนซ์นะพี่เนาะจะได้เลือกในส่วนของไฟแนนซ์ให้ทางออกฉุกเฉินนะคะ หน้าต่างมีมาให้เรียบร้อย อ่ะดูในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างนะคะพี่พี่ขาบั้นท้ายตัวรถนะคะ กระจกหลังละลายฝ้ามีมาให้เรียบร้อยเส้นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่เนาะ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ที่ปัดน้ำฝนมีให้นะคะกระจกมองหลังมีให้เรียบร้อยเลย คันนี้จะมีเป็นกล้องให้ด้วย กล้องนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับหน้าจอทัชสกรีนด้านใน สัญลักษณ์ Commuter นะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะพี่ๆค่ะ บอดี้รถก็สีบลอนด์เงินนะ นี่สภาพจากด้านหลังสวยเลยนะพี่นะ ข้างหลังก็จะเป็น เบาะแบบสี่ที่นั่งนะคะ สอง สาม สี่ นั่นเอง ทั้งหมดก็จะเป็นเก้าที่นั่ง เอ้ย แปดสิ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ เก้าแหละ สอง สาม สี่ อ่าใช่ นะคะ สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับไว้ปิดประตูนะคะ ก็จะมี เอ่อทางดับเพลิงให้เรียบร้อยนะคะพี่พี่ค่ะ คันนี้เพิ่งหลุดจองเลยนะ <coughs> เพิ่งหลุดจองเลยนะพี่พี่นะ คันนี้นะคะ นี่กระจกยังของเดิมนะคะ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มกงมกอะไรยังอยู่ เนาะ อ่ะดูในส่วนของภายในกันบ้างค่ะ เคาน์เตอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วกว้างนะคะ ภายในคือกว้างเลยเขาจะติดแบบกั้นฉากนะคะ กั้นฉากมาให้เรียบร้อย เคาน์เตอร์บาร์น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นรีโมทไว้ปรับแอร์ได้นะคะ คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสแล้วก็จะมีเป็น หน้าจอนะคะ จอทีวีเนาะพี่ๆเนาะ แต่งเครื่องเสียงมาให้ อันนี้ก็จะเปิดได้นะคะ น่าจะเป็นแผ่นอะคริลิก นะ <coughs> นี่เลย ที่ทุบกระจกนะคะ ก็จะใส่มาให้เรียบร้อย ผ้ามงผ้าม่านอะไรมีให้ทุกจุดนะพี่ๆนะ ฝ้าเพดานก็มีแอร์ให้ทุกจุด นะ แอร์ทุกจุดเลย แต่งฝ้าเพดาน วี ไอ พี มานะคะ นี่เลยก็จะเป็นในส่วนของเบาะสามแถวนะคะ โซฟาคู่หน้า เบาะหนังสามแถวโซฟาคู่หน้านะคะ สอง สาม สี่ นั่นเอง เผื่อใครสนใจนะคะ คันนี้บอกเลยคุ้มมาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ได้แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนความเย็นทั่วถึง หากใครสนใจนะคะพี่พี่ค่ะ สามารถติดต่อหาน้องบินได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม รถไม่เคย ทำป้ายเหลืองมาก่อนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะ ทางร้านจะวารันตีให้ ในส่วนของประตูจะดูด ด้วยนะคะ ได้ในส่วนของประตูดูดด้วย เออ นะคะ ล้อแม็กสี่ล้อก็คุ้มแล้วนะคะพี่พี่ค่ะ ขอบยางสวยๆเลย นะ ขอบยางสวยๆ <coughs> สนใจทักน่ารักคุยยาวอีนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะกับเจ้า Toyota Commuter นะคะ สองจุดแปด จี แอล หน้ายาวออโต้คันนี้นะคะ กับค่าตัวเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หากสนใจและติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ปรึกษาเอกสารการออกรถได้นะคะพี่ๆขาจะดาวเท่าไหร่บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องบีนคำนวณค่างวดให้ หากสนใจก็ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ ใกล้จะหน้าหายแล้วมีรถไว้ขับไปรับส่งนักท่องเที่ยวหรือยังนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องบีนก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยนะคะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบีนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย